Passive Way Story Series สอง เล่าเรื่องลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับผมพอกอานนท์ยินดีต้อนรับสู่ Passive Way Story Series สอง รายการที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น คุณผู้ฟังทุกคนลองคิดภาพตามนะครับ หากมีผู้จัดการกองทุนชื่อนายจิตตะ ผู้จัดการกองทุนคนนี้รู้เรื่องการลงทุนทุกอย่าง และรู้สถานการณ์ตลาดในแต่ละช่วงเวลาเป็นอย่างดีถ้าสมมุติว่าผมนำผู้จัดการกองทุนคนนี้มาลงทุนแข่งกับกลุ่มเด็กมัธยมหนึ่งหรือเด็กอายุประมาณ สิบสาม ขวบ คุณคิดว่าใครจะทำผลตอบแทนได้ดีกว่ากัน ผมคิดว่าชื่อของ episode นี้น่าจะ spoil คุณผู้ฟังไปแล้วว่าใครชนะ แต่มันเป็นไปได้จริงๆงั้นเหรอที่กลุ่มเด็กม หนึ่ง จะเอาชนะผู้จัดการกองทุนที่มีความรู้ความสามารถได้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับแต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนี้กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ติดตามเราเอาไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราว Passive Way Story ที่เราตั้งใจเรียบเรียงมาเล่าให้คุณได้ฟังในครั้งต่อๆไป และเป็นกำลังใจสำคัญให้ผมด้วยนะครับ เรื่องราวนี้ถูกค้นพบโดย Peter Lynch ผู้จัดการกองทุนในตำนานที่ทำผลตอบแทนทบต้นให้กองทุนได้สูงถึง ยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สิบสาม ปีและถูกนำมาเล่าอย่างละเอียดในหนังสือของ Lynch ที่มีชื่อว่า beating the street หรือชื่อไทย ตีแตกวอลสตรีท ที่เป็นหนังสือขายดีระดับโลกนั่นเองครับ หากใครอยากฟังประวัติเพิ่มเติมของ Lynch แนะนำให้ไปฟังใน Passive Way Story ซีรีส์แรกตอนที่ สาม เกี่ยวกับทฤษฎีงานปาร์ตี้ค็อกเทลนะครับ เรื่องราวของกลุ่มเด็กอายุ สิบสาม นี้ได้เปลี่ยนมุมมองการลงทุนของผู้คนที่ได้ฟังไปโดยสิ้นเชิง และเพิ่มน้ำหนักถึงประโยคที่ Lynch เคยกล่าวเอาไว้ว่าคนธรรมดามีโอกาสทำผลตอบแทนได้ดีกว่าเหล่าผู้จัดการกองทุน แต่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงและมีความน่าสนุกมากแค่ไหน ต้องฟังตอนนี้ให้จบกันแล้วล่ะครับ กับเรื่องราวของกลุ่มเด็กม หนึ่ง ที่ทำผลตอบแทนทั้งชนะดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนรวมหุ้นกับชื่อเรื่องเซียนหุ้นที่ว่าแน่ก็ลงทุนแพ้เด็กม หนึ่ง ครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โรงเรียน St.Agnes ในเมืองอาร์ลิงตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ นักเรียนเกรด เจ็ด ของโรงเรียนได้ถูกมอบหมายการบ้าน ให้เลือกหุ้นมาใส่ในพอร์ตจำลอง แน่นอนว่าการบ้านในครั้งนี้อาจจะเป็นการสอนบทเรียนที่เกี่ยวกับการลงทุนเบื้องต้นให้กลุ่มนักเรียนนี้ได้รู้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้จากพอร์ตจำลองมันเหนือความคาดหมายไปไกลมากทีเดียวครับสองปีต่อมาพอร์ตจำลองที่รวบรวมหุ้นที่เด็กนักเรียนกลุ่มนี้เลือกทำผลตอบแทนได้สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ได้รับเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเดียวกัน นั่นหมายความว่าเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เอาชนะตลาดไปได้ถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และนั่นไม่ใช่สิ่งน่ามหัศจรรย์เพียงสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นครับ เพราะเมื่อนำผลตอบแทนจากพอร์ตจำลองไปเทียบกับกองทุนรวมที่อยู่ในตลาด พอร์ตจำลองของเด็กนักเรียนทำผลงานได้ดีกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนรวมทั้งหมด ผู้มอบหมายการบ้านให้เด็กชื่อคุณครูโจนมอริซี่ผลลัพธ์ที่ได้จากพอร์ตจำลองทำให้ครูมอริซี่ประทับใจกับผลงานของเด็กๆเป็นอย่างมากและต้องการเปิดเผยความสำเร็จในครั้งนี้ให้ทุกคนได้รับรู้จึงทำสมุดรวบรวมผลงานการลงทุนครั้งนี้ขึ้นครูมอริซี่ได้ส่งสมุดรวบรวมผลงานดังกล่าวให้กับผู้จัดการกองทุนในตำนานอย่างปีเตอร์ลินช์ซึ่งในขณะนั้นเขากำลังบริหารเงินลงทุนมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับ Fidelity Magellan ครับ ด้วยความที่ลินช์เป็นคนที่ต้องการสอนและอธิบายเรื่องการลงทุนให้ทุกคนมองว่าเป็นเรื่องง่ายเขาจึงไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดมือไปลินช์ได้ขอเยี่ยมชมชั้นเรียนของคุณครูมอริซี่เพื่อเรียนรู้เคล็ดลับเบื้องหลังความสำเร็จของการลงทุนในครั้งนี้ทันทีซึ่งคุณครูมอริซี่ก็ได้ตอบรับนะครับและได้เชิญลินช์เข้ามาเยี่ยมชั้นเรียนและได้อธิบายถึงบทเรียนเกี่ยวกับการเลือกหุ้นเพื่อนำเข้าพอร์ตลงทุนแบบง่ายๆที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อจากนี้ครับก่อนไปฟังกันต่อผมอยากแนะนำให้คุณรู้จักกับเว็บไซต์ passive way dot com เว็บที่รวบรวมความรู้การลงทุนสนุกๆแบบเข้าใจง่ายให้กับทุกคนครับหากคุณไม่อยากพลาดพอดแคสต์ตอนใหม่กดเข้าไปที่เว็บไซต์ passive way dot com แล้วกรอกอีเมลของคุณเข้าไปในช่องสมัครรับข่าวสารเราจะนำพอดแคสต์ตอนใหม่และความรู้การลงทุนดีๆมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่ครับ ต่อไปผมจะพาคุณไปเข้าคลาสการเรียนการสอนเกี่ยวกับการลงทุนเบื้องต้นจากคุณครูมอริซี่กันนะครับ บทเรียนที่หนึ่งจงเลือกลงทุนในสิ่งที่คุณอธิบายได้เท่านั้น ครูมอริซี่ได้อธิบายว่าหากนักเรียนไม่สามารถอธิบายให้เพื่อนๆฟังได้ว่าหุ้นที่เลือกทำธุรกิจอะไรขายผลิตภัณฑ์อะไรและให้บริการอะไรบ้างหุ้นตัวนั้นจะถูกปัดตกและไม่ได้รับอนุญาตให้ซื้อครับบทเรียนในข้อแรกตรงกับหลักการที่ลินช์คอยย้ำเตือนอยู่เสมอในหนังสือของเขาและยังเป็นหลักการสำคัญที่นักลงทุนแบบเน้นคุณค่าแนะนำอยู่เสมอว่าจงลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจอยู่เสมอจากบทเรียนนี้ทำให้เด็กอายุ สิบสาม เลือกหุ้นที่พวกเขารู้จักและคุ้นเคยออกมาเช่นหุ้น Walt Disney หุ้น Nike หุ้น Gap หุ้น Pepsi และหุ้น Walmart ครับ ซึ่งบริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทที่เข้าใจง่ายและพวกเขาอาจจะคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์หรือเคยใช้บริการมาแล้วต้องบอกว่านักลงทุนหลายคนลืมบทเรียนในข้อนี้และได้เลือกหุ้นแบบสุ่มที่คุณไม่สามารถเข้าใจหรืออธิบายได้และคาดหวังให้ราคามันขึ้นในขณะที่บริษัทที่มีธุรกิจที่เข้าใจง่ายที่แม้แต่เด็กอายุ สิบสาม ขวบก็อธิบายได้กลับไม่ได้รับความสนใจทั้งที่บริษัทเหล่านี้มีความสามารถในการทำกำไรและเติบโตได้ในระยะยาวแค่บทเรียนที่หนึ่งนี้ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนไปมากขนาดนี้แล้วแต่ก็ต้องให้เด็กทำการบ้านเยอะอยู่เหมือนกันครับกว่าจะเลือกหุ้นสักตัวมาเข้าพอร์ตจำลองนี้ได้บทเรียนจึงไม่ได้มีเพียงเท่านี้ครับ บทเรียนที่สองลงทุนในสิ่งที่คุณรู้จักและชื่นชอบอย่างที่คุณได้เห็นว่าเด็กนักเรียนเลือกหุ้นที่ตัวเองรู้จักมาอยู่แล้วเพราะส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทที่พวกเขาอธิบายได้ว่ากำลังทำธุรกิจอะไรอยู่แต่สำหรับการลงทุนในหุ้นที่คุณชื่นชอบเป็นไปได้ว่าหุ้นตัวนั้นอาจจะเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่นด้วยเช่นกัน และการเลือกหุ้นในครั้งนี้ของกลุ่มเด็กนักเรียนก็เป็นแบบที่ผมได้บอกไปครับ เพราะหุ้นหลายบริษัทที่เด็กกลุ่มนี้เลือกได้ทำกำไรและราคาพุ่งขึ้นอย่างก้าวกระโดด จากข้อมูลหุ้นแก๊ปที่เป็นหุ้นเกี่ยวกับร้านค้าปลีกเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายชื่อดังที่เด็กๆรู้จัก ปรับตัวพุ่งขึ้นถึง สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำผลตอบแทนอย่างงามให้กับพอร์ตจำลองของเด็กๆครับ นอกจากนี้ยังมีหุ้น Pentec International ผู้ผลิตปากกาเครื่องเขียนเป็นหนึ่งในสินค้าที่เด็กๆชื่นชอบและซื้อมาใช้เอง ก็พุ่งขึ้นจากการทำผลตอบแทนอย่างงามเช่นกัน เรื่องน่ารู้คือจากการเยี่ยมชั้นเรียนของลินส์ในครั้งนี้เขาได้รับปากกา Pentek จากเด็กๆมาเป็นของขวัญด้วยนะครับ น่ารักมากเลย นอกจากนี้ยังมีหุ้นบริษัทอื่นๆที่ปรับตัวขึ้นอย่างงดงามและเป็นสิ่งที่เด็กๆรู้จักและชื่นชอบอยู่แล้ว เช่น หุ้น Pepsi และหุ้น Walmart ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่ว่าทุกหุ้นที่เด็กๆเลือกจะทำกำไรได้ทั้งหมดครับ มีหุ้นตัวหนึ่งชื่อ Savanna Food ที่ปรับตัวลดลง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ผมจะบอกว่าการเลือกหุ้น Savanna Food ในครั้งนี้เด็กๆได้ทำผิดกฎข้อที่สองครับ เพราะจริงๆแล้วเด็กๆไม่ได้ชอบหุ้นตัวนี้หรืออาจจะไม่รู้จักด้วย แต่พวกเขาเลือกจากคำแนะนำของนิตยสาร Investor Daily ทำให้จริงๆแล้วหุ้น Savanna Food ไม่ควรจะอยู่ในพอร์ตจำลองของคลาสเรียนด้วยซ้ำครับ ซึ่งจากการเลือกหุ้นที่ผิดพลาดนี้ได้นำคุณมาถึงบทเรียนข้อสุดท้ายของหลักสูตรการเลือกหุ้นลงทุนในพอร์ตจำลองของเด็กๆโรงเรียน St.Agnes กันแล้วครับ สำหรับบทเรียนที่สามบทเรียนข้อสุดท้ายคือจงทำการบ้านด้วยตัวเอง ในปีต่อๆมาคุณครูมอริซี่ยังคงสอนชั้นเรียนของเธอเกี่ยวกับการเลือกหุ้นตามบทเรียนที่คุณได้ฟังไปครับ นอกจากนี้ครูมอริซี่ยังได้รับแรงบันดาลใจให้ก่อตั้งกลุ่มการลงทุน ซึ่งประกอบไปด้วยครูคนอื่นๆ โดยให้ปีเตอร์ลินช์เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ แต่หลังจากนั้นเมื่อครูมอริซี่นำผลตอบแทนจากการลงทุนมาพิจารณากับลินช์พวกเขาสองคนกลับพบว่าถึงแม้ว่าผลตอบแทนของกองทุนจะดี แต่ก็ยังไม่ดีเท่าพอร์ตจำลองที่นักเรียนเลือกหุ้นเอง บทเรียนในข้อนี้หมายความว่าคุณต้องชั่งใจตัวเองอยู่เสมอ เมื่อมีใครสักคนมาบอกกับคุณว่าหุ้นตัวนั้นดีหรือหุ้นตัวนี้น่าลงทุน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ครับ แต่สิ่งที่คุณควรทำคือหาข้อมูลและหาเหตุผลเพื่อศึกษาสิ่งที่คุณกำลังจะลงทุน จนคุณเข้าใจมันอย่างทะลุปรุโปร่ง และมันควรเป็นการลงทุนที่ตรงกับใจของคุณมากที่สุดเหมือนกับบทเรียนข้อที่สองที่คุณควรเลือกการลงทุนในสิ่งที่คุณชอบครับ การทำเงินในตลาดหุ้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่การสร้างผลตอบแทนที่ดีและสม่ำเสมอติดต่อกันหลายปีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกัน หากคุณต้องการให้การลงทุนของคุณประสบความสำเร็จ คุณควรย้ำเตือนสามบทเรียนสำคัญนี้เอาไว้อยู่เสมอ ซึ่งผมขอนำมาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นคือ ข้อที่หนึ่ง จงลงทุนในสิ่งที่คุณอธิบายได้เท่านั้น คุณจะได้เข้าใจอย่างชัดเจนถึงสิ่งที่คุณลงทุน และจะช่วยให้คุณสบายใจมากขึ้นในการลงทุนครับ ข้อที่สอง ลงทุนในสิ่งที่คุณรู้จักและชื่นชอบ การลงทุนในสิ่งที่คุณรู้จักและชื่นชอบจะทำให้คุณกำหนดแผนการลงทุนของคุณได้ง่ายขึ้น และเมื่อคุณชอบก็เป็นไปได้ว่ามีอีกหลายคนจะชอบในสิ่งที่คุณลงทุนเช่นกันครับ ข้อที่สาม จงทำการบ้านด้วยตัวของคุณเอง การหาข้อมูลในสิ่งที่ลงทุนเป็นหน้าที่ที่คุณต้องทำมัน ซึ่งต้องบอกว่ากฎทั้งสามข้อนี้เป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพและใช้ได้จริงสำหรับการลงทุนในระยะยาว ที่แม้แต่ผู้จัดการกองทุนในตำนานอย่างลินช์ยังยอมรับและได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่เขาต้องการนำเสนอให้กับทุกคนได้เรียนรู้ครับ แน่นอนครับว่านักวิจารณ์หรือผู้ที่ไม่เห็นด้วยอาจจะบอกว่านี่มันแค่พอร์ตจำลองไม่ได้ใช้เงินจริงในการลงทุนสักหน่อย ซึ่งลินช์ได้ออกโรงปกป้องอย่างเต็มที่ พร้อมกับบอกว่า ไม่ใช้เงินจริงแล้วยังไงอะลินช์ได้เสริมว่าเหล่าบรรดาเซียนหุ้นหรือผู้จัดการกองทุนควรดีใจที่โรงเรียน St.Agnes ไม่ได้ใช้เงินจริงในการลงทุน ไม่เช่นนั้นเงินหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐอาจถูกดึงออกจากกองทุนที่เหล่าผู้จัดการกองทุนบริหารอยู่มาให้เด็กๆบริหารแทนครับถึงแม้ว่าใครๆก็สามารถซื้อหุ้นที่เด็กๆเลือกลงทุนได้แต่กลับไม่มีใครทำแบบนั้นทั้งที่มันเป็นการลงทุนที่ดีมากและเอาชนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนรวมที่อยู่ในตลาดได้ จากการเยี่ยมชมชั้นเรียนในครั้งนี้นอกจากลินช์จะได้รับของขวัญเป็นปากกาเพนเทคแล้วลินช์ยังได้ตลับเทปแคสเซ็ตที่นักเรียนได้บันทึกวิธีการเลือกหุ้นไว้ลงทุนของพวกเขาไว้ซึ่งผมได้คัดสามคำสอนสำคัญที่อยากให้ทุกคนจำเอาไว้ให้ขึ้นใจเลยครับข้อที่หนึ่งคุณสามารถสูญเสียเงินได้ในระยะเวลาอันสั้นแต่คุณต้องใช้เวลานานมากในการหาเงินใหม่ข้อที่สองคุณไม่ควรเลือกหุ้นเข้าพอร์ตเพียงอย่างเดียวคุณควรต้องทำการบ้านอย่างสม่ำเสมอข้อที่สามคุณไม่ควรซื้อหุ้นเพราะว่ามันราคาถูกเท่านั้นแต่คุณควรรู้เกี่ยวกับหุ้นที่คุณซื้อให้มากด้วยเช่นกันทั้งหมดนี้คือบทเรียนการลงทุนที่เด็กอายุสิบสามขวบก็เข้าใจได้และผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนจะเข้าใจได้และได้เรียนรู้มันผ่านพอดแคสต์ในตอนนี้เช่นเดียวกันครับแต่นอกจากปากกาแล้วเด็กๆโรงเรียน St.Agnes ยังได้แนะนำลินช์ให้ไปสำรวจบริษัท Pentec International ด้วยเช่นกันแต่ลินช์กลับไม่ได้ไปสำรวจตามคำแนะนำของเด็กๆครับ และหลังจากนั้นไม่นานราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นเกือบสองเท่าทำให้แม้แต่ผู้จัดการกองทุนในตำนานอย่างลินช์ก็ตกรถไปอย่างน่าเสียดายครับเรื่องราวทั้งหมดนี้น่าจะกลายเป็นบทเรียนที่สอนกับทุกคนว่าการลงทุนไม่จำเป็นต้องเล่นท่ายากก็สามารถทำผลตอบแทนที่ดีได้และผู้จัดการกองทุนที่มีความรู้เยอะก็ไม่ได้แปลว่าพวกเขาจะทำผลตอบแทนได้ดีกว่าคุณเสมอไป สุดท้ายผมขอฝากประโยคที่ Lynch พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่มีจิกกัดผู้จัดการกองทุนทั้งหลายใน Wall Street เอาไว้แบบแสบๆ คันๆ ว่าการลงทุนของ Saint Agnes ทำได้ดีกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกองทุนรวมตราสารทุนทั้งหมด แล้วมันสมเหตุสมผลไหมที่ผู้จัดการบริษัทการเงินใหญ่ๆ จะได้รับเงินจำนวนมากในการเลือกผู้เชี่ยวชาญมาดูแลกองทุน แต่สำหรับเด็กๆนั้นการได้รับอาหารเช้าและได้ดูหนังฟรีกับครูก็ทำให้พวกเขามีความสุขแล้วก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน Passive Way Story ซีรีส์สอง ตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Passive Way Story ซีรีส์สอง เล่าเรื่องลงทุนให้เป็นเรื่องง่าย ติดตามเราได้ที่ Facebook YouTube Blockdit Spotify Apple Podcast Google Podcast และ SoundCloud ของ Passive Way จิตตะ และ Jitta Wealth นะครับ